ทีนี้ก็จะโฉบกลับมาลงดูที่ชลบุรีกล้องวงจรปิดที่วัดหนองปลืออีกแล้วครับ จับภาพ ขณะที่นายอาทิตย์สุขเจริญ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในวัด จะมารับสาวนัดเอาไว้ ปรากฏมีรถกระบะขับตามเข้ามาในวัดแล้วไล่ชน ลงจากรถมา วิ่งไล่กันไปอีกขนานหนึ่ง ไปรุมทำร้ายรุมสกรรมรุมกระทืบกัน ชักปืนออกมาจ่อศีรษะ ดีว่าชาวบ้านแถวนั้น เขาหวังดี เป็นพลเมืองดีเดินเข้ามา เลยทำให้ไอ้กลุ่มที่มาทำร้ายเขาพอจะตกใจขึ้นมาบ้าง แล้วก็หนีออกไปจากวัด ทันทีที่ภาพนี้ปรากฏและเป็นกล้องวงจรปิดของทางวัดนักข่าวลงพื้นที่ไปถามพระปรัชเสมียนที่เป็นเจ้าวาดวัดหนองปลือในทันที หลวงพ่อบอกขณะนั้นอาตมาอยู่ในโบสถ์ ออกมาก็เห็นมอเตอร์ไซค์โยมล้มแล้วสาเหตุไม่รู้แต่แม่ค้าลอตเตอรี่คนหนึ่ง ก็ได้เห็นเหตุการณ์และเล่าให้ฟังว่า มอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บของคุณอาทิตย์ขี่เข้ามาในวัดแล้วรถกระบะก็ขี่ไล่หลังมา จากนั้นลงจากรถก็รุมทำร้ายกันตามภาพ
คือหลายคนเห็นเหตุการณ์นะคะแต่ว่ายังไม่มีใครรู้สาเหตุที่มาที่ไปว่าทำไมถึงไล่กวดกันมาแล้วก็มากระทืบกันในวัดอะค่ะ
โกรธอะไรกันมา
แต่ตอนนี้นายอาทิตย์คนเจ็บเนี่ยนะคะ นอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านเพราะว่าเจ็บหนักเลยเจ็บไปทั้งตัวแล้วก็ปวดหัวด้วยตำรวจบอกจะเรียกตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างตามตัวผู้ก่อเหตุมาค่ะ
นี่ไล่กระทืบกันในวัดเลยประธานโทษขอใช้คำนี้ฮะ นานแค่ไหนที่คนไม่ได้เข้าวัด
ค่ะ
นานๆจะเข้าไปทีก็เข้าไปทำร้ายกันซะอีก วิ่งนะ ไล่ปรีนะ